คุณผู้ชมครับประเด็นร้อนเลยนะครับ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลคดีนาฬิกายืมเพื่อนของพลเอกประวิตรภายใน 15 วันครับ โดยศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และคณะกรรมการปปช.เปิดเผยรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงและการรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงที่ควรทราบกรณีไม่แสดงว่ามีนาฬิกาข้อมือและแหวนประดับหลายรายการของปปช.ภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นผลงานของคุณวีระสมความคิดค่ะเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันแกเกาะติดตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยื่นให้ปปช.ร้องให้ปปช.ไต่สวนจนกระทั่งปปช.มีมติยกคำร้องไปอ่ะแต่แกก็ไม่ยอมแกอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดก็ไปยื่นต่อศาลต่อนะคะย้อนกลับไปนะคะคุณวีระเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร้องเรื่องนาฬิกาและแหวนของพลเอกประวิตรต่อปปช.เมื่อวันที่
ครับ ใช่ครับ
26 ธันวาคม 2560 ขอให้ตรวจสอบว่าพลเอกประวิตรจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จหรือจงใจปกปิดทรัพย์สินหรือเปล่าเพราะจากภาพวันนี้ค่ะที่พลเอกประวิตรยกมือขึ้นมาบังแดดแล้วโอ้โหทั้งแหวนทั้งนาฬิกาวิบวับมากๆไปตรวจสอบดูแล้วอ้าวไม่มีการแจ้งในรายการทรัพย์สินและหนี้สินนี่นา ตอนที่ยื่น 60 ใช่ไหมคะต่อมาปี 2562 ปปช.ก็มีมติ 5-3 ค่ะว่ายังไม่มีมูลเพียงพอว่าพลเอกประวิตรจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือว่าปกปิดบัญชีทรัพย์สิน ก็เหมือนจะจบถูกไหมในชั้นปปช.มีมติ
ครับ
ว่าไม่มีมูลแต่คุณวีระ แกยื่นต่อปปช.อีกค่ะว่าในเมื่อปปช.มีมติ 5-3 แล้วใช่ไหมงั้นขอข้อมูลหน่อยว่าปปช.พิจารณายังไงไต่สวนยังไง3รายการที่คุณวีระแกยื่นขอจากปปช.นะคะคือรายงานและสำนวนการไต่สวนความเห็นของเจ้าหน้าที่ปปช.ทุกคนตลอดจนรายงานการประชุมของคณะกรรมการปปช.ก็คือถ้าได้หมดวันนี้ค่ะ มันรู้เลยอะว่าปปช.ไต่สวนยังไงพิจารณายังไงอะแต่ปรากฏว่าปปช.ไม่เปิดเผยทั้งหมดนะคะมีมติเปิดเผยแค่สำเนามติของคณะกรรมการปปช.เท่านั้นก็คือตอนที่มีมติแล้วอะพี่ไก่
ครับ
ไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านั้นความเห็นของปปช.ทุกคนเป็นยังไงตอนไต่สวนเป็นยังไงการประชุมทุกนัดเป็นยังไง คุณวีระแกก็ไม่ยอมค่ะ แกไปยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร อันนี้คือตามพรบข้อมูลข่าวสารนะคะที่บอกว่าหน่วยงานมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนพอไปอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 62 คณะกรรมการชุดนี้ก็สั่งให้ปปช.ต้องเปิดข้อมูล3รายการที่คุณวีระขอ แต่ปปช.ก็ยังมีมติออกมาอีกค่ะว่าข้อมูลบางส่วนไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะยังมีคดีอื่นที่ปปช.อยู่ระหว่างวินิจฉัยก็คือคดีร่ำรวยผิดปกติกับคดีรับทรัพย์สินเกิน 3,000 บาทยังไม่สามารถเปิดเผยได้อันนี้อาจจะตีความได้ว่าถ้าเปิดเผยไปเนี่ยมันจะไปกระทบกับคดีที่ปปช.กำลังทำอยู่อะค่ะก็เปิดเผยตรงนี้ไม่ได้ คุณวีระยอมไหมไม่ยอมเมื่อกี้2ต่อแล้วนะยื่นต่อปปช.โดยตรง ให้ไม่หมดยื่นต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามพรบข้อมูลข่าวสารก็ยังไม่ให้แกยื่นศาลปกครองเลยค่ะ ศาลปกครองมีคำพิพากษาออกมาสำหรับศาลปกครองชั้นต้นนะคะเมื่อกันยายน 64 ให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลทั้ง3รายการต่อคุณวีระตามที่คุณวีระร้องขอ แต่ มีการบอกว่ามันจะเปิดเผยได้เฉพาะข้อมูลความเห็นของเลขาธิการปปช.ที่เสนอให้ปปช.ชุดใหญ่พิจารณาคดีเท่านั้นก็คือไม่ใช่ทั้งหมดอีกอยู่ดีอะค่ะ คุณวีระยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดอีกค่ะ ว่าการจะเปิดข้อมูลเฉพาะความเห็นของเลขาธิการปปช.ไม่เปิดทั้งหมด ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่มาเนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะว่าวันนี้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยแก้เลย ว่าต้องให้เปิดทั้งหมดแล้วมีคำสั่งภายใน15วัน โอ้โหนี่คือเส้นทางการต่อสู้อยากจะรู้รายละเอียดการไต่สวนการพิจารณา นี่ศาลปกครองสูงสุดแล้วอะค่ะไม่มีสูงกว่านี้แล้วอะ
และคุณผู้ชม ภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งศาลมีคำสั่งวันนี้ 21 เมษาย
ค่ะ
นนับไป 15 วัน 6 พฤษภานะตูน
อุ้ยโค้งสุดท้ายพอดีเลยก่อนลงมติก่อนจะเลือกตั้งล่วงหน้า1วัน
เลือกตั้ง และเลือกตั้งจริงๆ 14 พฤษภา แหมระยะเวลาก็คงได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันประเด็นร้อนเลยครับคุณผู้ชมครับเอามานำเสนอเป็นเรื่องแรก
ค่ะ